เอาละ กลับมาเล่น Deadly Assault ของรอบนี้จริงๆเคลียร์ตั้งแต่เมื่อคืนตอนมันออกแล้ว แต่ว่าอย่างเหนื่อย <laughs> ก็เลยพักก่อนแล้วค่อยมานั่งอัด
ですか？
นะเพราะเมื่อวานเล่นโง่ๆด้วย อ่ะอธิบายกลไกด่านก่อน กลไกด่านด่านนี้เนี่ยก็คือศัตรูมันจะแพ้ anomaly เนาะ แล้วก็ ถ้าเราหลบหลีกได้เนี่ยมันจะ มันจะได้กลไกด่าน เพราะฉะนั้นหัวใจหลักของด่านนี้ก็คือ อ่าหลบหลีกแล้วก็ ทำให้เกิด anomaly แต่ว่ามีอันหนึ่งที่น่าสนใจคือสลับตัวเข้ามา มันเอามาให้เล่นบัฟเหยาเนี่ยแหละ ก็คือสลับตัวเข้ามาอย่างเงี้ยจะได้ จะได้ damage เพิ่ม ชุบอันนี้ อย่างนี้ก็ได้ ชุบอืม support ต่อเนื่องนี่ก็ทำให้ ตีได้แรงขึ้น อันนี้หลบกันได้ทุกคนแล้วมั้งไอ้ท่า กดเนี่ย อืม ulti คือจริงๆ ตอนแรกว่าจะเก็บ ulti ไว้แต่ จริงๆมีก็กดไปเลยก็ได้ เพราะว่า ด่านนี้มันไม่ได้เน้นใน อุ้ยโดนในนี้แรงนั่นน่ะ อืม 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 อันติมาก็กด ตุ่ม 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 ปุ๊บ ตุ่ม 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 เพราะว่าไอ้บัฟดาบมันค่อนข้างแรงอยู่แล้ว อันนี้ได้บัฟดาบเนี่ย อืม อุ้ย โอ้โห โดนเต็ม นี่แน่ นิโคนี่ก็แรงเนี่ย ตุ่ม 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 ปึ๊บ อืม หลบงี้ก็ได้ อืม นิโคนี่ตรงนี้ไอเฟรมมันอย่างอย่างกว้าง อู้
私の歌がついてるわ。
เอาเหยามาฮิวก่อน
投降しなさい。十倍返しよ。
สู้หยวน
無駄よ。
จุ๊บ
あなたの魂に届け。
ตุ่ม
投降しなさい。
หนึ่ง สอง สาม สี่
サプレッサーケーにじゅうに
อันติ
発射。
ตุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง นิโค อันติอีก บายบาย ตุ่ม อืม จบ <laughs> รอบนี้เล่นประมาณนี้แหละ ก็คือ ใช้ไอตัวอีเทอร์ถ้ามีนะ แต่ถ้าไม่มีก็ ใช้เป็นน้ำแข็งก็ได้ ใช้น้องหลามก็ได้ แต่ว่าอีเทอร์จะเล่นง่ายกว่า เออ เพราะว่ามันสามารถใส่กระเหยาได้ ก็จะชิวๆเลยรอบนี้นะ ตัวที่สอง กลไกคือถ้า อ๋อ ไอตัวนี้ใช้ support ตั้งรับ อันนี้ง่ายเลย คือหลบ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  แล้วก็ใช้ support ตั้งรับ แล้วมันจะ stun นะ ตัวเนี้ย ถ้าเรา อ่า เราตีธรรมดามันจะ stun ได้ง่ายขึ้น กลไกด่านเนี้ยก็คือทำให้มัน stun ก็จะง่ายละ พอ stun ปุ๊บมันจะได้คะแนน mechanic ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า stun ตอนมันล้มอ่ะ มันทำให้เกิดความเสียหายได้ง่าย อืม พอมันเกิดความเสียหายปุ๊บเนี่ย ก็จะได้คะแนน mechanic เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจริงๆมีสองทีมที่ค่อนข้างดีแล้วลองแล้วค่อนข้าง work ก็คือ
勝利は勇者傘が必
ทีมยานางิก็ได้หรือจะใช้ทีมเจนก็ได้นะ
あなたはさん誰かお聞きしろ。
แต่ที่นี้อยากเล่นสะดวกก็ยานางินะ
俺様も人は看護師私は準備俺たちみんな
แล้วก็ตัวที่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัว sup ที่ดีที่สุดอยู่ดีนั่นแหละ
あなたとばかり一緒。
ดีกว่าเหยาอีกก็คือซีซ่า
勝利は勇者のもとに。
<laughs> แต่มันไม่ได้ดีในแง่ damage นะ คือดีในแง่ของ quality of life <laughs> เพราะว่า มันโดนตีแล้วไม่ล้ม แต่เหยาอะตะกี้เห็นไหมโดนตีแล้วกลิ้งไปขนุนเลย <laughs> มันไม่เหมาะคอนเทนต์จับเวลาไง เออ ถ้าคอนเทนต์จับเวลายังไงซีซ่าก็ดีกว่า มันตีตีสวนได้เลยอะถ้ามันไม่ตีแรงเกินนะ แต่ไต่หอคอยอะไรพวกนี้นี่เหยาดีกว่า เพราะมอนมันตีแรงไง <laughs> แต่นี้คือยืนยืนแรกได้เลย อันนี้ช็อตแรก เนี่ยเห็นไหมตีแรกได้เลย สำหรับคนเล่นกากๆแล้วก็อันนี้ดีกว่า นี่แน่ แต่พวกโปรนี่คือตัวไอเหยาจะดีกว่านะ แต่ถ้าถ้าเล่นแบบนูบๆเล่นนี่ก็ ตัวนี้ดีกว่า <laughs> นี่แน่ปุ๊บ
準備できます。
เอานี้ดีกว่า ปุ้ง
目の前
ให้จบลงที่ยานางิก่อนเพราะว่ารอบแรกรู้สึกยานางิจะดีกว่านะ โอ้ไม่ใช่สิ จุ๊บจุ๊บ
行くぜお前ら。
อืม อืมอืม
敵が回復。注意をどっかにあだ名
เออ อันติ
報いを。
ช้าไปนิดนึง นี่ disorder ไม่ต้องโดด <laughs> กระทืบอีกที เจอ disorder เทียมไปหน่อย หลบ ถ้าหลบรู้สึกหลบได้สักสองสามครั้งมั้ง หรือว่าขัดขวาง mechanic มันสักแป๊บหนึ่งอะ แล้วเดี๋ยวมันจะโดดถอยหลังกลับไปอย่างเงี้ย แล้วก็พุ่งกลับมา
事故到来。
เสร็จ ตุ่ม รอบนี้
手は緩めません。
ยานางิซีซ่า เราค่อยลิลีนะ ตึ้ม
恐ろしきは未知お客様のため踊りましょう。
ตุ่ม
攻撃続行。
ตุ่ม
大探偵の栄光も
เอาซีซ่าอัดหน่อยดีกว่า ไหนๆก็มี ulti เพราะว่าอัพมาแล้วนะ
見つけた。
เพลินอัพ ulti ซีซ่าเต็ม <laughs> ใช้ซะเลย จริงๆอันนี้หลบเอาก็ได้ <laughs> กดบ่อยแล้ว
おごります。
จับจังหวะได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ตีสวนไปเลย เพราะว่า ด้วยความที่เราใช้พลังแห่งซีซ่า หลบก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นอีกต่อไปในคอนเทนต์ที่มันตีเบาอีก <laughs> อ่ะแต่ตลกเพื่อให้เกิด mechanic เฉยๆ อืม เออตีสวนแม่งไปเลยดูดิ คุณดูความแรงของ การตีสวนนั่นสิ <laughs> หลบมันสำหรับพวกออนแอร์
弱点はそこです。
<laughs> การหลบมันสำหรับพวกที่อ่อนแอเท่านั้น เราตีสวนแม่งไปเลย เพราะเรามีซีซ่า
追撃します。どっかにあだ名さん、報いを。
อืม เอาไปเลยยานางิอันติ ตุ้ม เอออ่ะเอา buff ซีซ่าหน่อยก็ได้วะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เอา buff ซีซ่าเลย <laughs>
無意味なあがきです。
ตุ้ม เออ ปุ๊บ เออ เออเอา mechanic ด่าน
俺様は
ใช้ ulti ตอนนี้จริงๆตอนนี้ก็ damage ก็สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ตุ่ม
手は緩めません。
ตุ่ม
正面から受けてみろ。
นี่ได้
恐ろしくは未知の
เอ้ากดผิด ไม่ <laughs> เป็นไร
今でほーら
อ่ะจบด้วยลีนะก็แล้วกัน
ありませんわ。
นี่แน่ เจ๊ก็สวย <laughs> นี่ไงด้วยพลังแห่งซีซ่าตีสวนไปเลย <laughs> ไม่ต้องหลบ คือชอบชอบตัวที่มันมีเกราะแบบโอเวอร์ชิลอะไอเกราะที่มันแบบทำให้ อะไรอะ แล้วมันเกราะทำให้ตีไม่ล้มอะอย่างดีนะ อ่ะห้องสุดท้าย ห้องนี้ไอ้ นักมัดเล่สองตัว จริงๆอ่ะห้องนี้ซูซาคุตัวเดียวก็จบ <laughs> มีคนทำให้ดูแล้ว ก็คือ mechanic ก็ทำลายร่างแยกไม่มีอะไรตีตีร่างแยกสี่ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันมันให้ได้สี่ไม่ใช่สิ ให้ได้ สองร้อยคะแนนก็คือ ตีได้ยี่สิบห้าครั้งก็ได้ห้าพันแล้วก็ตี damage ธรรมดาพันห้าสบายๆนะ แต่เราจะรังแกมัน
何失言は
いつあら、三作はここだよ。
จริงๆใส่สองตัวนี้ก็ได้แต่ถ้าจะวุ่นวายมาหน่อยก็ใส่ลีน่าเข้าไปแต่เราไม่เอา <laughs> เราต้องการความวุ่นวาย นะ ส่วนบังบู้ใส่อะไรก็ได้เพราะว่าคู่นี้จริงๆอ่ะบังบู้ที่จะได้ก็น่าจะเป็นตัวนี้มั้ง อ่ะใส่ตัวนี้ก็ได้บังบู้จะได้ใช้งาน เนื่องจากขี้เกียจเล่นก็เลยเอาไอ้ตัวนี้มา skip <laughs> ด่านนี้ใช้อะไรก็ได้ด่านนี้น่าง่ายสุดละในรอบนี้นะ <laughs> ก็เลยใช้ตัว skip อ่ะมามามาโชว์ให้ดูเฉยๆว่า
が手伝うよ。
刀はもうさよ。
いやー。
ฉึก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 
心してよけ。
โอ้ยแรงโอ้ยโดนอีกเหี้ยมันจะไม่ง่ายละ อืม
この機を逃さん。
ทำไปเรื่อยเดี๋ยวตายเอา
ボス、私がやる。
อืม ปั่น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  ปั่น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  ฉึก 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 ปักธง อืม โอ้โอ้โอ้เหี้ยโดนหมดทุกดอก อ่ะอันติไปเลยก็แล้วกันเนี่ยเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวตายเอา
よ
คือ สำหรับผู้ที่ไม่มี <laughs> อะไรอะผู้ที่เปิดได้แค่ เอ็ม หนึ่ง ของยาไอของมิยาบินี่คือแสดงความเสียใจด้วย <laughs> จริงๆคุณควรจะเปิดให้ได้ เอ็ม สอง นะครับถ้าไม่คิดจะเปิด M ก็คือไม่ต้องเปิด เออแต่ถ้าจะเปิดอ่ะมันไม่ได้ เอ็ม สอง นี่คือแบบเสียของมากอ่ะ เก็บไว้เปิดเหยาดีกว่า <laughs> อืม คือมันความแรงกับ utility มันต่างกันแบบเห็นชัดมากอะ <laughs> มิยาบิแบบ
が手伝うよ。
เอ็ม หนึ่ง กับ ไม่มี M อะ อืม อืม อันเนี้ยมันปั่นอย่างนี้ได้ไง พอมันปั่นปั่นในท่านี้ปุ๊บ มันได้เกรดเก็บเกรดได้คือมันเล่นง่ายไง มีกับไม่มีนี่คือต่างกันแบบมีนัยยะสำคัญเลย อ่ะ อันติให้ดูเลย อืมอันติเสร็จอันนี้ตามได้ด้วย อ่ะ เล่นเล่นมั่วๆเยอะละ <laughs> จะตาย <laughs> ด้วยความไปเรื่อย อืม อืมโซซาคุใครบอกเสียเวลาถ้าปั้นมาบ้างแล้วก็ damage ก็พอมี อืม โอ้ นี่แน่ฉากจบสวย <laughs> ประมาณนี้นะ เล่นไปเรื่อย คือห้องเนี้ยจริงๆเป็นห้องที่ง่ายที่สุดนะหลบหลบก็ผ่านละด้วยความที่มันง่ายก็เลยทำไปเรื่อย <laughs> นะรอบรอบนี้ได้ข้อสรุปว่า ห้องแรกน่าจะยากที่สุด เออ ไอตัวแรกเนี่ยไอตัว อะไรอะ Nautilus Dead End Butcher ไอตัวบ้าที่เจอกี่รอบก็ไม่ค่อยคุ้นนะก็เป็นตัวที่รุงรัง ตัวที่เราลงมาก็ไอตัว ไอ Autonomous ไอ Assault Unit Typhoon ไอตัวบ้านี่ก็รุงรังถ้าตัว ตัวที่เราใช้อะเราไม่มีตัวทำ Anomaly ดีๆตัวนี้นี่จะมีปัญหาได้นะห้องนี้ ส่วนห้องที่สามนี่คือ นักบัลเล่คู่อ่ะไม่มีอะไรหรอกแค่ตีแรงแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ถ้ามันตีไม่โดนก็ก็ไม่เป็นไรไงเออจริงๆจะเก็บไอ้ ซีซ่าไว้ใช้ห้องนี้ก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่ถ้าถ้ามีซีซ่าหรืออาจจะใส่ซิดมาเติมเกาะก็ได้ นะถ้าถ้าไม่ใช้มิยาบิก็อาจจะใช้ อาจจะใช้ทีม อะไรก็ได้ที่มันตีกวาดๆใช้พี่หมายังได้พี่หมาน้องหลามอ่ะเออมันทำมาให้เล่นกับพี่หมาน้องหลามจริงๆเนี่ยเพราะว่า เอเลนมันจะตีกวาดอะแค่ตวัดหางทีเดียวไอไอตัวร่างแยกก็จะหายละทำสองหมื่นแต้มง่ายๆเลย นะ ก็ลองดู อ่ะสำหรับวันนี้ก็โชว์แค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่รอบหน้าวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย